ครับพบกับผมช่างบิ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายถึง ตู้คอน sumer นะครับ หลายคนสงสัยว่า ทำไมเดินไฟแล้วต้องต่อตู้คอน sumer ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่ามันทำงานยังไงเนาะปลอดภัยยังไง ทำไมถึงต้องติดตั้งนะครับ ตอนนี้คือการไฟฟ้าเขาบังคับใช้ด้วยนะครับ ตู้ตัวนี้ถ้าเกิดกรณีขอหม้อใหม่ เดินไฟเข้าบ้านแล้วไปขอหม้อใหม่นะครับ ถ้าไม่ติดตั้งตู้ตัวนี้ทางการไฟฟ้าเขาจะ ไม่มาใส่ไอ้ หม้อแอมให้นะครับ นี่ครับเปิดมาหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ครับผมอันนี้เป็นตู้ ซี ที นะครับสี่ช่องนะครับ มีเมม เมนหลัก คือตัวนี้เมน หลักนะครับเป็น ควบคุมสี่ลูกย่อยเลยนะครับ แล้วอันนี้ก็แยกเป็น สี่ลูกย่อยสามสิบสองแอมป์นะครับ ตัวนี้ยี่สิบแอมป์ตัวนี้สิบหกตัวนี้สิบนะครับ อันนี้เราก็แจกจ่ายไฟไปในจุดต่างๆนะครับ อย่างเช่น ห้องครัวชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนเป็นไฟโซนกลาง แล้วก็แยกเป็นห้อง ห้องนอนไปอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะ ด้านในให้ดูนะครับ ครับผม ข้างในก็มีอุปกรณ์มาให้ ก็มี เป็นบาร์นะครับไอ้บาร์ไลน์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น สายที่แถมมาให้นะครับ ไว้จ้ำเส้น neutral เข้ากับบาร์ neutral นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันแรกนะครับ เป็นบาร์บาร์ ground นะครับ ตัวนี้บาร์บาร์ ground อันนี้ก็เป็น neutral นะครับ อันนี้ก็คือ main หลักนะครับ เขาจะมีวงจรด้านในให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตนะครับ ไปติดตั้งหน้างานให้ดูเลยนะครับว่า ติดตั้งยังไง แล้วก็ หลักเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการทำงานของมันด้วยเนาะตัวนี้ หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจ ครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็วัดเจาะก่อน เดี๋ยวเจาะฝาหลังก่อน ประมาณนี้นะครับ เรา ครับผม พอเราต่อเราก็ต่อตามวงจรที่มีให้นะครับ ข้างตู้ ตู้แต่ละตัววงจรมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของ ซี ที ก็วงจรที่ เขียนไว้ให้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้สายไฟที่เขาแถมมานะครับ อันนี้เอาเข้ากับนิวตันนะครับ อันนี้เป็นแผ่นทองแดงที่เชื่อมกันนะครับ ทุกขาเชื่อมกันหมดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม อันนี้สายที่เราได้เดินไว้นะครับ อันนี้ก็คือคู่นี้เป็นสายเมนนะครับ เส้นที่ผมหมายไว้นี่ก็คือเส้นลายนะครับ หรือว่าไฟ บวกที่เราเอาไขควงวัดไฟแล้วมีไฟนะครับ เส้นนี้ ส่วนอันนี้เป็นนิวตันนะครับ ก็คือคู่นี้ อ่า ส่วน ส่วนอันนี้เป็นสายดินนะครับ ทองแดงเบอร์สิบนะครับ ส่วนเส้นนี้ เป็นสายไฟที่จ่ายไปในบ้านนะครับ ในอาคารชั้นบนนี้ ส่วนอันนี้ เป็นสายที่จ่ายเข้าไปในห้องนอนนะครับ ผมก็ได้แยกไว้แล้ว ส่วนสายสายอันนี้นะครับ ผมพ่วงไว้สำหรับบล็อกตรงนี้นะครับ ที่ จะจ่ายไปสายไฟอีกสามหลอด แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ก็คือมีหลอดนี้ แล้วก็หลอดข้างๆอีกสอง อ่าทีนี้เราก็ไล่สายแล้วนะครับ อันนี้เป็นเส้นสายดินนะครับไว้ก่อน ในเส้นลายนะครับ ที่ผมหมายไว้นะครับ เส้นลาย ยาวไปนิดนึง
放在紧，放在紧。对，对，放在紧。嗯，那个人呢？
เส้นลายนะครับ เข้าจาก main breaker นะครับ เข้าเป็นเบรกเกอร์ แล้วก็จะส่งผ่านไปที่ port ข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงบาร์ที่เชื่อมกันไว้นะครับ ลายเข้านี้ปุ๊บส่งมา port นี้ อันนี้เชื่อมกันอยู่แล้ว ก็แสดงว่าลายถึงกันหมดเลยนะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวต่อมาด้วย neutral นะครับ เราจะพักไว้ที่ bar ground ก่อนนะครับ เมื่อเราพักไว้ที่ bar ground แล้วเราก็เอา jump จาก bar ground นะครับ เข้ามาหา neutral อีกทีนะครับ เพื่อที่สายดินจะได้ถึงกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ neutral ถึงแล้วนะครับ neutral เข้า port นี้ปุ๊บ ก็ส่งมาที่ port นี้ แล้วก็ส่งไปที่ bar neutral นะครับ ตามนี้ เส้นนี้เป็นเส้น ground นะครับ หรือเส้นสายดินนะครับ ที่ต่อลงดินไว้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาปอกสายที่จะส่งไปในจุดต่างๆนะครับ เริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเส้นไฟกลางบ้านนะครับ ที่ผมเดินไว้ แล้วก็เส้นนี้นะครับเป็น เส้น ที่ผมเดินไว้ในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมปอกไว้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็แยกลายมานะครับ กลางบ้านนี้ผมจะใส่ประมาณ สิบหก แอมป์นะครับ ส่วน สามสิบสอง แอมป์นี้ผมผมจะไว้ข้างล่างนะครับห้องครัว เพราะว่าใช้ไฟเยอะหน่อยนะครับ ทั้งห้องครัวกับห้องน้ำ ส่วนห้องนอนผมจะใส่ลูก ยี่สิบ แอมป์นะครับ เผื่อวันหน้าลูกค้าติดแอร์ติดอะไรก็จำไฟได้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นไฟกลางบ้านชั้นชั้นบนเหมือนกันนะครับ สองเส้นนี้คือเมนลูกเดียวกันนะครับ circuit main ลูกเดียวกัน ใส่ไปที่ สิบหก แอมป์นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่ส่งไปห้องนอนนะครับ ผมจะใส่เป็น ยี่สิบ แอมป์นะครับ ลูกที่สอง ผมจะบิดปลายมันหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่เวลาล็อกเราจะได้อยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดหลวมน้อยไปนะครับ ส่วนอีกสองลูกนี้ผมสแปร์รอไว้นะครับ ชั้นล่าง ตอนนี้บ้านลูกค้าชั้นล่างยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาติดอีกวันนึง ทีนี้ก็มาไล่เส้นนิวตันครับ อีกเส้นหนึ่ง อันนี้ก็เหลือเส้นกราวนะครับ ตัวอะไร ขนาดสั้นสั้นไปนิดนึง แล้วเราก็จัดระเบียบให้มันดูเรียบร้อยหน่อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ไปจำไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ได้เห็นไหมครับ นี่นะครับเส้นลายนะครับ เส้นที่มีไฟนะครับ ส่วนนิวตันจะไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราออนดูนะครับ เส้นลาย ส่งมาข้างบน โอเค โอเคนะครับ ทีนี้ก็เชื่อมกันทุกพอร์ตแล้วนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ มีไฟรั่วไฟอะไรไหม ไม่มีไฟนะครับ โอเค เส้นลายนะครับ ก็จะส่งมาที่พอร์ตนี้ เชื่อมมาพอร์ตนี้ เพื่อที่จ่ายไปจุดต่างๆนะครับ พอเรา on เบรกเกอร์ขึ้น ไฟก็จะส่งมาที่รูนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราตัดไฟก็จะไม่เชื่อมนะครับ ไฟมาแค่นี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม เราก็ได้ติดตั้งระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบไฟไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะอธิบายนะครับ ว่าตู้ตัวนี้มันดียังไงนะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันจะตัดไฟอัตโนมัตินะครับ กรณีไฟเกิน ไฟช็อต ก็คือจะตัดเป็นตัวเป็นตัวแยกไปนะครับ อย่างห้องนอน แล้วก็ไฟกลางบ้านชั้นบนนะครับ
ในคอนโด
ส่วนสองตัวนี้ที่ผม spare รอไว้เนี่ยเป็นชั้นล่างนะครับ
ในคอนโดสั่ง
ซึ่งช่างยังทำบ้านยังไม่เสร็จนะครับ
เออ
ก็คือเวลากรณีลูกค้าอยากตัดไฟนะครับ
ในคอนโดเนี่ยสั่งห้าเลย
ก็คือตัดตัดลูกใหญ่ได้เลยนะครับ
อ๋อคอนโดอ่ะเลย
ก็คือตัดลูกนี้ปุ๊บไฟก็จะตัดทั้งบ้าน
คอนโดไม่เกินสี่สิบ
ครับผม กรณีอยากตัดเป็นส่วนแล้วก็ตัดสมมติว่าห้องนอนแล้วก็ตัดเฉพาะห้องนอนก็ได้
คอนโดสั่งได้แล้ว
ครับผม อันนี้มันง่ายตรงที่ว่าเวลากรณีไฟช็อตจุดไหนนะครับ ช่างก็จะมาไล่ง่ายว่าจุดไหนที่ช็อตเพราะว่าตัวนั้นจะเด้งเลยนะครับ มันจะทริปทันทีนะครับ สมมติว่าอย่างจุดนี้ เรานำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นพัดลมอะไรพวกเนี้ย มันช็อตอยู่แต่แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรามันเสีย เราเสียบปุ๊บ ตัวนี้ก็จะทริปทันทีนะครับ มันก็จะตัดทันทีเลย ข้อดีของตู้ตัวนี้ก็คือตัดไฟอัตโนมัตินะครับ กรณีไฟเกินไฟช็อตครับผม หลังจากนั้นเราก็ดึงปลั๊กที่เราเสียบเข้าไปอย่างเช่น พัดลมหรือว่าอะไรที่มันเสียเนาะเราก็ดึงออก เราก็สามารถขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ